เรื่องราวของความรักตะมุตะมิที่หนุ่มสาวสองคนปิ๊งรักกันโดยที่ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนแต่ทว่าทุกอย่างกลับไม่ตรงปกเมื่อฝ่ายชายมีความสูงแบบตัวกระเปียกทำให้ความรักของทั้งคู่ก็ต้องพิสูจน์ผ่านสายตาที่มองเข้ามาโดยที่ไม่รู้เลยว่าสุดท้ายแล้วความรักจะชนะทุกอย่างหรือต้องแพ้พ่ายให้กับระยะห่างของความสูงกันแน่ในภาพยนตร์เรื่อง Up for Love รักเราไม่เท่ากัน แรกเรื่องมาเราจะได้เจอกับไดแอนที่กลับบ้านมาแบบเซ็งๆหัวเสียมาจากข้างนอกแต่ในตอนนั้นเสียงโทรศัพท์บ้านก็ดังขึ้นพอเห็นเบอร์เธอก็ตกใจเพราะเบอร์ที่โทรเข้ามานั้นเป็นเบอร์มือถือของเธอนั่นเองคนในสายเป็นผู้ชายรีบบอกว่าเขาใช้มือถือของเธอนั้นโทรมาขอโทษที่ถือวิสาสะพอดีว่าเห็นรายชื่อเบอร์ติดต่อมีคำว่าบ้านเขาเลยกดโทรเข้ามาเพราะคิดว่าน่าจะเป็นเบอร์บ้านของเจ้าของโทรศัพท์ไดแอนที่ฟังก็เพิ่งรู้ตัวว่าตัวเองทำมือถือหล่นรีบถามว่าเขาน่ะเจอมันที่ไหนชายในสายเล่าว่าเขาเห็นเธอทำหล่นที่โรงแรมแห่งหนึ่งดูเหมือนว่าคนในสายนั้นจะพูดเก่งมากถามนิดเดียวเล่ายาวเลยว่าตอนที่เขาเห็นเธอทำมือถือหล่นนั้นเขาเห็นว่าเธอกำลังทะเลาะกับใครบางคนท่าทางของเธอดูหัวเสียมากๆจนเธอลืมมือถือทิ้งไว้ไดแอนที่ฟังเขาเงียบๆเธอก็รู้สึกอายเพราะว่าตอนนั้นเธอก็ขาดสติจริงๆนั่นแหละชายในสายยังเล่าต่อว่ามือถือของเธอนั้นมีเบอร์ที่ชื่อบรูโน่โทรเข้ามา7สายแล้วแต่ตัวเขาไม่ได้รับให้ไดแอนที่ฟังก็สงสัยว่าแล้วตอนนั้นหากคุณเห็นมือถือฉันหล่นทำไมคุณไม่นำมาคืนตั้งแต่แรกซึ่งดูเหมือนว่ามันจะเป็นแผนของชายคนนี้แน่ๆเขาเล่าอย่างอารมณ์ดีว่าเขาก็อยากคืนแหละแต่รู้ดีว่าหากวิ่งมาคืนให้ในตอนนั้นมากสุดเลยเธอก็คงขอบคุณแล้วจากไปแต่แบบนี้สิมันดูเรียกร้องความสนใจดีได้ยินเช่นนั้นไดแอนก็ขำในแผนการอันแยบยลของเขาแต่ตอนนั้นก็มีอีกสายโทรเข้ามาไดแอนที่รับก็อารมณ์ไม่ดีเพราะคนในสายในชื่อบรูโน่พอรับสายได้เธอก็วินเข้าไปยาวเหยียดดูเหมือนว่าเธอกับเขาจะเป็นทนายความเหมือนกันและมีความเห็นไม่ตรงกันเลยเถียงกันกระจุยกระจายเธอที่รำคาญเลยตัดสายทิ้งไปแต่สายโทรศัพท์ก็ดังขึ้นอีกแล้วไดแอนชักรำคาญทนไม่ไหวรีบด่าหยาบไปทันทีแต่ที่ไหนได้คนในสายคนนี้เป็นชายหวังดีที่เก็บมือถือเธอได้พอได้ยินเธอด่าคนที่ชื่อบรูโน่ชายในสายก็อยากรู้ว่าบรูโน่เป็นใครทำไมเธอถึงอารมณ์เสียกับเขาได้ขนาดนี้ไดแอนที่บอกว่าบรูโน่เป็นแฟนเก่าของเธอเองแต่ยังอะไรอาวรณ์ไม่เลิกเพราะว่าเราทำงานด้วยกันเราเป็นหุ้นส่วนก่อนจะเล่าเรื่องบ้าบอคอแตกให้กับชายนิรนามได้ฟังพอเล่าจบก็คิดได้ว่าแล้วทำไมเธอต้องเล่าให้เขาฟังด้วยแต่มันกลับรู้สึกดียังบอกไม่ถูกที่ได้คุยกับเขาได้ระบายให้เขาฟังก่อนที่เราจะได้เห็นว่าทั้งสองคุยโทรศัพท์กันทั้งคืนไดแอนยิ้มน้อยยิ้มใหญ่แถมเขินอายในอารมณ์สุนทรีของเขาซึ่งก่อนจะวางสายชายในสายก็นัดเจอเธอในวันพรุ่งนี้เพื่อจะนำมือถือไปคืนให้เธอเลยขอถามชื่อเขาไว้พอเขาบอกชื่อว่าเขามีชื่อว่าอเล็กซานเดอร์เธอก็อยากรู้อีกว่าหากไปถึงร้านตามนัดแล้วเธอจะรู้ได้อย่างไรว่าเขาเป็นคนไหน อเล็กซานเดอร์เลยบอกแบบแยบยลว่าอันดับแรกเลยนะเขารู้ว่าเธอเป็นใครเพราะว่าเขาจำเธอได้และเขานี่แหละที่จะไปทักเธอก่อนก่อนจะกล่าวราตรีสวัสดิ์นัดเจอกันในวันพรุ่งนี้ทำให้คืนนี้กลับเต็มไปด้วยเรื่องราวดีๆที่ไดแอนรู้สึกดียังบอกไม่ถูกกระทั่งเช้าวันต่อมานั้นไดแอนก็ตื่นเต้นเตรียมตัวแต่เช้าเธอเดินไปที่ร้านที่นัดกับชายคนนั้นเอาไว้แต่ด้วยความสูงสง่าของเธอนั้นเดินผ่านใครใครก็ต้องมองสวยออร่ามาแต่ไกลเดินทีกับนางแบบสะกดทุกสายตาที่เดินผ่านไปไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายจากนั้นเธอก็มาถึงร้านที่นัดไว้นั่งรออเล็กซานเดอร์อย่างใจจดใจจ่อไม่นานข้างๆเธอนั้นก็มีเสียงเรียกของชายคนหนึ่งพอหันไปปุ๊บเธอก็แทบหยุดหายใจเพราะว่าเขาตัวกระเปียกความสูงเขายังไม่เท่าไหร่เธอเลยแน่นอนว่าเป็นการเจอกันครั้งแรกที่ทำให้เธอน่ะประหม่าสุดๆเธอเงอะงะทักทายเขาอเล็กซานเดอร์กระโดดขึ้นเก้าอี้ที่เขาน่ะขาไม่ถึงพอเห็นสีหน้าที่เธอตกใจเขาก็ถามว่าเธอน่ะโอเคหรือเปล่าได้ยินเช่นนั้นไดแอนก็รีบดึงสติและกลับมาทักทายเขาอย่างสุภาพอเล็กซานเดอร์ที่เห็นสายตาคนมองมาที่เขาบ่อยๆกลับทำให้เขาไม่รู้สึกเขินอายแต่อย่างใดพูดอย่างตรงไปตรงมาบอกว่าเมื่อคืนที่เราคุยโทรศัพท์กันนั้นเธอคงจินตนาการมาอีกแบบนึงแล้วมาเจอเขาอีกแบบนึงใช่ไหมแบบว่าไม่ตรงปกน่ะไดแอนที่ฟังก็นิ่งทำได้เพียงพูดออกไปว่าคืออยู่แบบนั้นวนไปกระอักกระอ่วนไม่รู้จะตอบอย่างไรหัวเราะแห้งๆกลบเกลื่อนไว้ก่อนพอเห็นพนักงานเดินมาเสิร์ฟทักทายอเล็กซานเดอร์เธอก็คิดว่าเขาคงมาที่นี่บ่อยใช่ไหมเขาเลยเล่นมุกบอกว่าเขาไม่ได้มาบ่อยหรอกต่อให้เขาไปที่ไหนครั้งแรกทุกคนก็จำได้ได้ยินเช่นนั้นไดแอนก็หัวเราะชอบใจแต่ก็กลับมาทำท่าอึดอัดใจอีกครั้งอเล็กซานเดอร์เลยถามตรงๆว่าความสูงเขาที่เตี้ยกว่าเธอไป16นิ้วมันเป็นปัญหาหรือเปล่าไดแอนที่ฟังก็ยังอ้ำอึ้งไม่รู้จะตอบอย่างไรคือไว้ก่อนอเล็กซานเดอร์ที่ติดตลกเขาเลยพูดอย่างอารมณ์ดีบอกว่าความเตี้ยของเขานั้นมันไม่ใช่ปัญหาใหญ่เขามองว่าสงครามกับกลิ่นปากเน่าหนอนมากกว่าแบบนั้นสิเรื่องใหญ่ซึ่งอเล็กซานเดอร์เวลาเขาปล่อยมุกอะไรออกมาไดแอนก็ฮาหมดพอก่อนจะแยกย้ายกันเขาก็ถามว่าวันนี้เธอมีนัดหรือเปล่าซึ่งไดแอนก็มีนัดคุยกับลูกค้าในบ่ายวันนี้แต่อเล็กซานเดอร์ก็ขอให้เธอยกเลิกนัดรู้ดีว่าหากลูกค้าต้องการเรายังไงซะเขาก็ต้องติดต่อกับนัดใหม่อยู่ดีและขอให้เธอยกเลิกไปได้เลยไปกับเขาต่ออีกที่ที่นั่นจะทำให้เธอมีประสบการณ์แบบไม่รู้ลืมและเชื่อว่าหากเธอไปกับเขามันจะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาลฟังเช่นนั้นไดแอนก็ขำเลยและด้วยคารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรองนั้นเธอก็ตกลงไปกับเขาสถานที่ที่เขาบอกว่ามันจะเปลี่ยนประสบการณ์ของเธอนั้นเขาก็พูดจริงเพราะว่าเขาพาเธอมาโดดร่มเป็นกิจกรรมที่เขาชอบที่สุดไดแอนที่กลัวมากเธอก็อยากเปลี่ยนใจแต่อเล็กซานเดอร์ที่พาเธอขึ้นมาถึงนี่เขาก็ไม่ปล่อยเธอไปง่ายๆนับ1 ถึง 3แล้วโดดทันทีไดแอนกลัวมากกรี๊ดเป็นบ้าเป็นหลังพาตรูมาเสี่ยงตายอะไรแบบนี้แต่ว่ามันก็จริงแหละมันเป็นการเปิดประสบการณ์ที่เธอจะจำไปจนมองเท่งแน่นอนเมาท์มอยอย่างตื่นเต้นไม่คิดว่าเธอจะทำแบบนั้นได้ซึ่งก่อนจะแยกย้ายกันเธอก็ถามกับเขาว่าเขาจะติดต่อหาเธอใช่ไหม ได้ยินเช่นนั้นอเล็กซานเดอร์ก็รู้สึกดีเพราะวันนี้เป็นการเจอกันครั้งแรกและเธอยังคงอยากเจอเขาต่อไปก่อนจะเดินเคียงกันไปสองคนแม้ว่าภาพตรงนี้มันจะเห็นความแตกต่างกันก็ตามหลังจากแยกย้ายกันนั้นอเล็กซานเดอร์ก็ขับรถกลับบ้านสถานที่ที่เขาเลี้ยวรถเข้ามานั้นเป็นบ้านหลังโตปราณปราสาทแต่เดี๋ยวนะทำไมเขาต้องย่องเบาด้วยเอ๊ะหรือวันนี้ไม่ใช่บ้านของเขาหรือเป็นบ้านเจ้านายอะไรแบบนี้หรือเปล่าอ๋อไม่ใช่จริงๆแล้วที่เขาย่องเบาเข้ามานั้นเพราะว่าหมาตัวใหญ่เวลาเจอหน้าเขามันชอบกระโจนเข้าใส่ทักทายและด้วยความที่เขาน่ะตัวกระเปียกสู้แรงมันไม่ไหวก็ต้องคอยแอบซุ่มเข้าบ้านตัวเองอย่างกับบ้านคนอื่นยังไงอย่างนั้นในตอนนั้นเด็กหนุ่มจบใหม่ไฟแรงรูปร่างสูงยาวเขาดีเขามีชื่อเบนจามินเบนจามินเรียกอเล็กซานเดอร์ว่าพ่อเพราะว่าเขาคือลูกชายของอเล็กซานเดอร์นั่นเองเบนจี้มาฟ้องพ่อที่ป้าแม่บ้านทำงานไม่เรียบร้อยซักเสื้อของเขาสีตกหมดเลยแล้วพ่อเห็นห้องรับแขกหรือยังสกปรกมากฝุ่นเต็มไปหมดแนะนำให้พ่อเปลี่ยนป้าแม่บ้านได้แล้วแต่พ่อก็เห็นใจบอกว่าสามีป้าแม่บ้านเพิ่งเสียไปช่วงนี้ก็เลยอ่องๆหน่อยเท่านั้นแหละลูกชายก็ค้านทันทีเพิ่งเสียอะไรล่ะพ่อผัวป้าแม่บ้านเสียไป5 ปีแล้วแต่ป้าแกยังอ้องอยู่เลยลูกชายที่หมดคำจะว่าวก็เรียกหมาไปวิ่งเล่นมันเลยกระโจนเข้าใส่อเล็กซานเดอร์อีกครั้งจนเจ้าตัวก็ปลิวไปโน่นตัดมาที่ไดแอนเธอที่มาคุยงานกับลูกค้าก็แต่เหม่อลอยจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเอาแต่คิดเรื่องโดดร่มบางจังหวะก็หัวเราะคนเดียวกลับมาที่ฝั่งอเล็กซานเดอร์เขาก็ดินเนอร์กับลูกชายกินข้าวไปสอนงานลูกไปด้วยลูกชายเขาไม่ได้อยากทำงานเหมือนพ่ออยากทำงานเกี่ยวกับแอปพลิเคชันทำเป็นพูดว่าตัวเองอยากได้นักลงทุนและนักลงทุนที่ว่าก็คือพ่อนั่นแหละเขาต้องการเงินพ่อมา support แต่พ่อที่ฟังก็เงียบไม่ได้ตกปากรับคำอะไรแถมลูกที่พูดจบก็ขอตังค์พ่อไปเที่ยวพอยื่นให้แบงค์หนึ่งก็ไม่พอขอเพิ่มอีกทำให้คนเป็นพ่อก็ถอนหายใจไปเฮือกใหญ่หลายวันต่อมาจากนั้นไดแอนก็รอสายจากอเล็กซานเดอร์แต่ว่าเขากลับไม่ติดต่อมาเลยทำให้เธอก็จะกดโทรไปหาเขาเองแต่ตอนนั้นเลขาจอมจุนก็เดินเข้ามาแถมไม่ได้มาคุยเรื่องงานด้วยมาเมามาเรื่องส่วนตัวในเวลาเดียวกันนั้นบรูโน่อดีตสามีของเธอและปัจจุบันเป็นหุ้นส่วนบริษัททนายความเขาก็โทรเข้ามาพอดีต้องการให้เธอเห็นด้วยกับเขาเรื่องการทำคดีหย่าร้างของคู่สามีคู่หนึ่งแต่สำหรับไดแอนเธอยังคงเห็นต่างกับเขาและต้องการสู้คดีเพื่อปกป้องผู้หญิงเลยเถียงเขาเสียงดังและวางสายไปพอวางสายเท่านั้นแหละบรูโน่ก็เปิดประตูเข้ามาโวยวายยังคงให้เธอเห็นด้วยและบอกว่าเราเห็นต่างกันขนาดนี้ควรแยกบริษัทดีไหมตัดความสัมพันธ์เรื่องส่วนตัวไม่พอสงสัยต้องแยกเรื่องงานด้วยขู่เธอไว้ก่อนเลยไดแอนที่ฟังก็เซ็งเบื่อหน่ายเต็มทนเหมือนกันตัดไปที่อเล็กซานเดอร์โดยเขากำลังวางแบบโรงละครสุดยิ่งใหญ่ที่กำลังทำการก่อสร้างอยู่ก่อนจะมีสายเข้าพอเห็นชื่อไดแอนเขาก็ดีใจมากหัวโขกดังโป๊กเวลาเธอได้คุยกับอเล็กซานเดอร์ทีไรดูเหมือนว่าไดแอนจะอารมณ์ดีขึ้นมาในตอนนั้นเราจะได้เห็นว่าอเล็กซานเดอร์เขามีโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่เพราะว่าเขาเป็นสถาปนิกชื่อดังและกำลังทำการควบคุมงานโรงละครสุดยิ่งใหญ่นี้อยู่เลยไม่ค่อยมีเวลาโทรหาเธอขอแก้ตัวนัดเจอเธอในคืนนี้หากเสร็จงานเมื่อไหร่เขาจะรีบบินตรงไปที่นั่นระหว่างที่ไดแอนหวานแหววคุยโทรศัพท์นั้นเลขาขี้เผือกก็มาส่องแอบฟังเจ้านายคุยกัน ตกค่ำคืนนั้น สถานที่ที่อเล็กซานเดอร์นัดไดแอนมาเจอกันนั้น เป็นท่าเรือเก่า ดูแล้วน่าจะรกร้างด้วยซ้ำเธอเดินหาเขาเรียกหาเขาอยู่นาน ก่อนตัวเขาจะแกล้งแห่หลอกผีใส่เธอทำให้เธอก็ตกใจกรีดลั่น จากนั้นเขาก็พาเธอไปยังร้านลับขอเรียกใครบางคน แต่ด้วยความสูงเขาที่ไม่ถึงอะเนาะก็ต้องกระโดดเคาะประตู บอกรหัสลับ ผู้คุมประตูเลยเปิดประตูให้ ซึ่งนี่เป็นบาร์ลับๆที่รู้แค่วงใน ทุกคนรู้จักอเล็กซานเดอร์เป็นอย่างดี รู้ว่าเขาต้องสั่งอะไร เขาพาเธอกินเมนูบ้านๆที่เชื่อว่าเธอไม่เคยกินมาก่อน พอเห็นสีหน้าเธอดูเครียดๆเลยเล่าเรื่องตลกให้เธอได้ผ่อนคลาย ซึ่งไม่ว่าเขาจะเล่นมุกอะไร เธอก็ขำหมด จากที่เครียดๆพอเจอเขามันกลับมีความสุขอย่างบอกไม่ถูก ตัวเขาเองก็มีความสุขไม่น้อยที่ได้อยู่กับเธอทำให้ค่ำคืนนี้ก็เป็นค่ำคืนสุดพิเศษ จากนั้นเขาก็ขับรถมาส่งเธอที่คอนโด เขามองไปทางไหนก็แทบจะบอกได้หมดว่าตึกใหม่พวกนี้ใครเป็นคนก่อสร้าง ก่อนจะเล่าว่าเจ้าของงานนี้ไม่ชอบหน้าเขา มองว่าคนแคระอย่างเขาได้งานใหญ่ไม่เหมาะสมกับตัวเอง ฟังเช่นนั้น เธอก็ยิ้มหวานให้กำลังใจ ก่อนจะไม่ลังเลโน้มตัวเข้าไปจุ๊บเขา และบอกว่าค่ำคืนนี้เธอมีความสุขมาก ก่อนจะกล่าวราตรีสวัสดิ์แยกย้ายกันไป หลังจากที่ไดแอนเปิดใจให้เขา เผยความรู้สึกไว้เช่นนั้น เธอก็รู้สึกดีและเขินอาย เหมือนกับว่าเธอ puppy love อยู่ แต่ก็เหมือนเดิม พอมาทำงานทีไรก็ประสาทจะกินทุกครั้ง partner อย่างบรูโน่อะไรอะไรก็ไม่เห็นด้วยสักอย่าง เถียงกันเรื่องเดิมๆวนไป ส่วนเลขาขี้เผือกก็มาฟ้องใหญ่เลย ว่าเธอได้ยินไดแอนคุยโทรศัพท์ รู้มาว่าหนุ่มในสายที่เธอโทรหาบ่อยๆนั้น เขามีชื่อว่าอเล็กซานเดอร์ เดาว่าน่าจะเป็นหวานใจคนใหม่ ได้ยินเช่นนั้นบรูโน่ก็แอบหึงอดีตภรรยาซะงั้นตัดมาที่อเล็กซานเดอร์ เขาก็มาออกกำลังกายกับลูก เห็นเขาตัวกระเปียกเลียกแค่นี้กลับเก่งกว่าลูกชายซะอีก พอเล่นปิงปองเสร็จ เขาก็รีบแต่งตัว ลูกชายจะนัดพ่อไปอีกที่ แต่พ่อก็บอกว่าพ่อน่ะมีนัดแล้ว ส่องกระจกเช็คหน้าเช็คตา จนลูกชายก็สงสัยว่าพ่อมีแฟนแล้วใช่ไหม รีบถามทันทีว่าผู้หญิงโชคดีคนนั้นเป็นใคร แรกๆเขาก็ไม่อยากบอกลูก แต่ด้วยความที่ลูกน่ะตื้อไม่หยุด เลยบอกว่าเธอมีชื่อไดแอน ลูกชายที่ฟังก็แสดงความยินดีกับพ่อ และจบด้วยเหมือนเดิม แบมือขอเงินพ่อเหมือนเดิม จนพ่อก็เริ่มเอือมแล้วป่ะ ไม่ต่างจากไดแอนตอนนี้เลย บรูโน่ก็มาส่องมาเสือก ถามว่าวันนี้เธอมีนัดหรือเปล่า ไปกินข้าวกับเขาไหม ไดแอนที่มีนัดกับอเล็กซานเดอร์ เธอก็ปฏิเสธกับบรูโน่ไปตรงๆ ก่อนจะรีบเคลียร์งาน รีบไปเปลี่ยนชุดแต่งหน้า ออกมารออเล็กซานเดอร์หน้าออฟฟิศพอเจอหน้าเขา เธอก็โน้มตัวไปจุ๊บทันที ทำให้จังหวะนั้นแหละ บรูโน่ก็เห็นเต็มๆ ก่อนจะสังเกตเห็นได้ว่า ไอ้หนุ่มที่มารับอดีตภรรยาของเขานั้น ทำไมมันตัวสั้นเท่าพวงมาลัยเลย เขาเหลือบมองด้วยสายตาแบบว่า นี่มันเหลือจะเชื่อ ที่อดีตคนรักเลือกหนุ่มแบบนี้น่ะหรอ จากนั้นอเล็กซานเดอร์เขาก็พาไดแอนมาปาร์ตี้บ้านเพื่อนของเขา ถือโอกาสเปิดตัวเธอด้วย เธอมาในชุดสีแดงสดใส เต้นรำใต้แสงไฟกับเพลงเพราะๆ แม้ว่าเขาจะสูงเลยเอวเธอมาหน่อยนึง และแม้ว่าเธอต้องก้มไปสบตาเขา แต่มันก็ไม่ได้ทำลายค่ำคืนดีๆไปเลยสักนิด เธอเต้นรำกับเขาอย่างมีความสุข ปล่อยมันแบบสุดสวิงริงโก้ กระทั่งงานเลี้ยงเลิกลา ก็ถึงทางแยก ที่ทางหนึ่งเขาต้องเลี้ยวไปส่งเธอที่คอนโด และอีกทางหนึ่งคือไปบ้านของเขา เขาถามเธอว่าอยากให้เขาเลี้ยวขวาไปส่งเธอที่คอนโด และจุบลาแยกย้ายกัน หรือหากเลี้ยวซ้าย นั่นหมายความว่าความสัมพันธ์ของเรามันจะพัฒนาไปอีกขั้น สุดท้ายแล้ว เธอเลือกให้เขาเลี้ยวซ้ายกลับบ้านของเขา เพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ นั่งสบตากันที่เตียง แต่จังหวะหนึ่งนั้นไดแอนเห็นตัวเองกับอเล็กซานเดอร์ตัวกระเปียกในกระจกทำให้เธอก็หยุดชะงัก อเล็กซานเดอร์รู้ดีว่าเธอน่ะรู้สึกอย่างไร เลยให้เธอถามใจตัวเองดู เธอสบตาเขาและเลือกที่จะสานสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับเขา กระทั่งเช้าวันต่อมานั้น เธอก็ตื่นมาที่เตียงบ้านของเขา เขาเขียนข้อความบอกรัก พร้อมขอโทษที่เขาต้องรีบไปขึ้นเครื่อง แต่เขาเตรียมทุกอย่างให้เธอหมดแล้ว ระหว่างที่เธอแต่งหน้าแต่งตัวอยู่นั้น เธอก็มองไปเห็นเก้าอี้ และเดาว่าอเล็กซานเดอร์ต้องเหยียบมันเพื่อส่องกระจกแน่ๆ เธอเลยพยายามไม่คิดอะไร แต่งหน้าต่อไป ระหว่างที่เธอทานมื้อเช้าที่อเล็กซานเดอร์เตรียมไว้ เบนจี้ลูกชายของเขาก็เดินมาทักทายทำความรู้จักกับเธอ ถามว่าเธอเป็นแฟนพ่อใช่ไหม ชื่นชมในความงามของเธอ ถามต่อว่าเธอมีลูกหรือเปล่า ไดแอนเล่าให้เขาฟังว่าเธอเคยแต่งงาน แต่เลิกลากันไปแล้ว และเธอก็ไม่มีลูก เบนจี้เองก็เล่าว่าพ่อแม่ของเขาเลิกลากันตอนเขา10 ขวบ แต่โชคดีมากที่พ่อกับแม่ของเขาจบความสัมพันธ์ด้วยดี พร้อมอวยพ่อให้ไดแอนฟังว่าพ่อของเขาเป็นคนเก่งมาก พ่อ take care คนอื่นเสมอ และหวังว่าไดแอนจะรับรู้ได้ว่าพ่อของเขาเป็นคนดีมากๆ ตัดมาที่อเล็กซานเดอร์ หลังจากสานสัมพันธ์พัฒนาไปไกล เขาก็แต่ยิ้มคิดถึงไดแอน ส่วนตอนนี้บรูโน่กับเลขาขี้เผือกก็เมามอยกันสุดฤทธิ์ที่แฟนใหม่ของไดแอนนั่งทีสูงเท่าพวงมาลัยรถยนต์ เลขาที่ฟังก็แทบไม่เชื่อ มันจะเป็นไปได้อย่างไร ไดแอนสวยขนาดนั้นนะจะเลือกผู้ชายแบบนั้นได้ แต่ว่ามันก็เป็นไปแล้วไง ในตอนนั้นไดแอนเดินเข้ามาพอดี เลขากับบรูโน่เลยเงียบกริบแต่ด้วยความขี้เผือกของเลขานั้น เธอก็ไม่จบ แทบจะยืนสิงกับไดแอนอยู่แล้ว ไปยืนส่องไปแอบดูว่าเธอแชทคุยกับใคร ถามด้วยความสารแนว่าเธอมีแฟนใหม่แล้วหรอ เท่านั้นแหละไดแอนเลยถามว่าเลขารู้ได้อย่างไร เลขาไม่อ้อมค้อม บอกว่าบรูโน่บอกมา เขายังบอกอีกว่าแฟนใหม่ของเธอนั้นเป็นคนแคระเท่านั้นแหละไดแอนก็นิ่งไป ที่ดีเลขาพูดออกมาแบบนั้น เลขาก็สุดเกิน ไม่รู้จะอยู่ฝั่งไหนกันแน่ ให้กำลังใจไดแอนซะงั้น ว่าความรักมันก็คือรัก จะสูงจะต่ำก็ไม่เห็นเป็นไร ไม่นานบรูโน่ก็เรียกเธอไปคุยงาน แต่คุยงานไม่ทันไร เขาก็แขวะเรื่องส่วนตัว เรียกเธอว่าสโนไวท์แต่เธอก็รู้ว่าเขากำลังหมายถึงอะไร เขากำลังจะบอกว่าเธอมีคนแคระข้างกายใช่ไหมบรูโน่ไม่อยากกักก็ยอมรับว่าเขาก็หมายความแบบนั้นแหละ เธอเดทกับคนแคระจริงๆนี่เท่านั้นแหละ เธอก็ทุบโต๊ะและลุกขึ้นเสียงดัง ที่เธอจะทำอะไร มันก็เรื่องของเธอ สถานะอย่างเขาไม่มีสิทธิ์ไปต่อว่าใครด้วยซ้ำ แต่บรูโน่ก็ไม่จบ พูดออกไปว่าความรักครั้งนี้ของเธอ มันไปไม่รอดแน่นอน เพราะว่าเธอมีแฟนเป็นคนแคระแบบนั้น ฟังเช่นนั้น ไดแอนก็โกรธมาก เดินตึ้งตั้งออกไป ส่วนอเล็กซานเดอร์ตอนนี้เขาก็เดินคุยงานกับเพื่อน ระหว่างเดินคุยงานอยู่นั้น อยู่ดีๆก็โดนชนจนล้ม ชายคนนี้ say sorry บอกว่าเขาน่ะมองไม่เห็น ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่เสียมารยาทมากๆ อเล็กซานเดอร์ไม่ยอม ตัดสินใจเรียกเขาไว้ เดินเข้าไปไกลๆ จ้องมองใบหน้าของเขา ถามว่าตอนนี้นายเห็นฉันหรือยัง แต่ไอ้หมอนี่ก็ say ขอโทษแบบขอพิธี มันไม่เห็นจริงๆนี่ พอดีว่าฉันมองมุมสูงอยู่นะทำให้อเล็กซานเดอร์ที่ฟัง เขาก็โกรธแต่เก็บอารมณ์เอาไว้ เดินกลับไปหาเพื่อนสาวแบบเซ็งๆ สุดสัปดาห์ต่อมาจากนั้นไดแอนก็ไปช้อปปิ้งจะหาซื้อของขวัญให้อเล็กซานเดอร์ เธอถามหาไซส์เล็กๆ แต่ร้านนี้ก็ไม่มี เดินไปร้านไหนต่อร้านไหน ก็ไม่มีเลยสักร้านทำให้ในตอนนั้น เธอก็เจอร้านเสื้อผ้าเด็ก แม่ค้าถามว่าลูกของเธออายุเท่าไหร่ จะได้หาไซส์ให้ถูกได้ แน่นอนว่าไดแอนไม่ได้ซื้อให้ลูกอะเนาะ เธอจะซื้อให้แฟนของเธอ ที่ตัวสูงเท่าเด็กอะไรแบบนั้น เลยไม่รู้จะตอบอย่างไร บ่ายวันเดียวกันนั้นอเล็กซานเดอร์เขาก็นัดลูกชายมาเจอเขาที่สนามบิน ลูกชายเดินอารมณ์ดีแต่งหล่อมาแต่ไกล เอากระเป๋าเดินทางมาด้วย พอที่หันไปเห็นก็ตกใจ ลูกเอากระเป๋าเดินทางมาทำไม ลูกชายเลยงง คิดว่าพ่อชวนไปเที่ยวซะอีก ก็เห็นว่านัดเจอที่สนามบิน ก็ต้องไปเที่ยวสิ แล้วจะนัดมาที่นี่ทำไม แต่ที่ไหนได้พ่อไม่ได้จะไปไหนทั้งนั้น เรียกลูกชายนั่งลง ถามกับลูกว่าพ่อเคยเล่าเรื่องรถแทรกเตอร์ให้ฟังหรือเปล่า ตอนเด็กๆ เราอาศัยอยู่ที่ฟาร์มกับปู่ เราเป็นเกษตรกร บ้านของปู่นั้นมีรถแทรกเตอร์คันหนึ่งพ่อมีความใฝ่ฝันที่อยากจะขึ้นขับมันมาก แต่ปู่ไม่สอนให้ ปู่บอกว่าถ้าอยากขับก็ไปหาขับเอง ก่อนจะไล่พ่อไปถามชาวนาบ้านอื่น เพื่อขอลองขับรถแทรกเตอร์ พอที่อยากขับมันมาก ก็ตัดสินใจไปขอขึ้นขับจาก farmer บ้านอื่น แต่รู้อะไรไหม หลังจากที่พ่อทำมันได้แล้ว แน่นอนว่าพ่อมีความสุขมาก แต่สิ่งที่ปู่สอนนั้นมันทำให้พ่อสุขยิ่งกว่า ปู่บอกว่าสิ่งแรกที่พ่อได้เรียนรู้ คือพ่อทำตามความฝันได้จริง ๆ และสิ่งที่สองคือพ่อสานฝันมันด้วยตัวเอง พอพูดจบเบนจี้ก็คิดตามในสิ่งที่พ่อกำลังสอนเขาอเล็กซานเดอร์ชี้ให้ลูกชายดูที่ชายตรงนั้น เขาเน่ะเป็นนักลงทุน ชอบลงทุนกับเทคโนโลยี บอกให้ลูกชายลองไปคุยกับนักลงทุนคนนั้น ไปทำตามความฝัน และทำมันด้วยตัวเอง ได้ยินเช่นนั้นเบนจี้ก็รวบรวมความกล้า ตัดสินใจไปทำตามความฝัน และเริ่มต้นทำด้วยตัวเองเหมือนพ่อ กระทั่งตกค่ำวันนั้น เขาก็อวดใหญ่เลย ว่าเขาได้ connection จากนักลงทุนคนนั้นมาเพียบ แถมนักลงทุนก็ดูสนใจงานของเขาด้วย พอที่ฟังก็ดีใจกับลูก ที่ลูกเริ่มรู้จักหาวิธีสร้างรายได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องมาแบมือขอพ่อไปวันๆซึ่งพูดยังไม่ทันขาดคำนักลงทุนที่ติดต่อเข้ามาพอดี พออยู่กัน2ต่อ2กับไดแอนไดแอนก็ชมเขาที่เขาเลี้ยงลูกและสอนลูกได้ดีมากๆ ก่อนเธอจะให้ของขวัญคนรัก ที่เธอน่ะซื้อเสื้อให้เขา แต่อเล็กซานเดอร์ที่เห็นเขานั้นก็นิ่งไป เธอคิดว่าเขาไม่ดีใจ แต่เขาน่ะแค่ไม่ชิน บอกว่าชีวิตของเขาได้รับของขวัญน้อยมากๆ เวลาได้รับเขาทำตัวไม่ถูก ก่อนจะขอบคุณเธอจากหัวใจ ฟังเช่นนั้นไดแอนก็รู้สึกดี ซึ่งตั้งแต่นั้นมานั้น ทั้งสองก็ in love กันเรื่อยมา ในบางวันเขาก็มาค้างที่คอนโดของเธอ ทุกอย่างเป็นไปด้วยดีและสวยงาม แต่เขาก็แอบสงสัย ถามว่าเธอจะซ่อนเขาอีกนานแค่ไหน เมื่อไหร่เธอจะกล้าเปิดตัวเขากับเพื่อนสักทีฟังเช่นนั้นไดแอนก็นิ่งไปปฏิเสธบอกว่าเธอไม่ได้ซ่อนเขาแต่ว่าเธอไม่ค่อยมีเพื่อนตั้งแต่เลิกรากับสามีไปน่ะแต่อเล็กซานเดอร์ก็ยังคงนิ่งพูดออกไปว่าสุดท้ายแล้วมันก็จบแบบเดิมซ้ำๆผู้หญิงที่เขาเดทด้วยไม่กล้าเปิดตัวเขากับเพื่อนและครอบครัวฟังเช่นนั้นไดแอนก็ต้องพิสูจน์รักด้วยการพาเขาไปเจอแม่กับพ่อเลี้ยงของเธอแม่ของเธอและพ่อเลี้ยงมาชมงานนิทรรศการในเมืองพอดีเมาท์มอยกับเพื่อนอย่างเฮฮาปาร์ตี้แต่ไดแอนก็เป็นกังวลมองซ้ายมองขวาไม่หยุดประหม่าสุดๆจนแม่ก็สงสัยว่าลูกสาวเป็นอะไรไปหรือเปล่าระหว่างถามไถ่ลูกอยู่นั้นแม่ของเพื่อนก็หันไปเห็นอุทานตกใจอุ๊ยนั่นคนแค้นี่หารู้ไหมว่านั่นแฟนลูกสาวตัวเองไดแอนที่เห็นว่าอเล็กซานเดอร์มาถึงแล้วเธอก็ตรงมาทักทายพาเขามาแนะนำตัวกับแม่และเพื่อนแต่บอกว่านี่เพื่อนสนิทของเธอแม่ไม่ได้คิดอะไรมากเพื่อนก็คือเพื่อนไดแอนที่รู้สึกอึดอัดเลยจะไปหาเครื่องดื่มมาให้หันมาอีกทีเธอก็พบว่าแม่กับอเล็กซานเดอร์ทั้งคู่คุยกันเฮฮาปาร์ตี้ทำให้เธอก็โล่งไปหนึ่งเปาะก่อนจะพากันมาทานข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวพ่อเลี้ยงของไดแอนเขาเป็นคนหูตึงข้างหนึ่งแม่ต้องคอยเป็นล่ามกระซิบบอกไกลๆโดยบรรยากาศที่โต๊ะอาหารนั้นมันก็เป็นไปด้วยดีแต่ไดแอนนี่สิอึดอัดเป็นบ้าเห็นสายตาที่มองมาที่เธอและพากันซุบซิบหัวเราะจนเธอก็ทนไม่ไหวแกล้งขอตัวไปเข้าห้องน้ำแต่ที่ไหนได้ไปต่อว่าโต๊ะนั้นที่มองทับแสงทองอะไรไม่ทราบระหว่างที่อเล็กซานเดอร์ลุกไปจ่ายตังค์อยู่นั้นที่โต๊ะอาหารก็เหลือแค่ครอบครัวของไดแอนทำให้แม่นี่ก็เมาฉ่ำเลยที่เพื่อนลูกตัวกระเปียกเล็กเองคิดว่าลูกกับอเล็กซานเดอร์คงเป็นแค่เพื่อนกันจริงๆเลยเม้ามอยเรื่องความสูงของเขาหลังจากการเปิดตัวจบลงอเล็กซานเดอร์กับไดแอนก็ส่งครอบครัวกลับบ้านอเล็กซานเดอร์ถามกับเธอว่าหลังจากเปิดตัวไปแล้วเธอจะเอาอย่างไรตัวเขาได้ไปต่อหรือเปล่าไดแอนไม่เข้าใจว่าเขาหมายถึงอะไรเพราะสำหรับเธอก็เพิ่งเปิดตัวเขานี่ไงทำไมเขาใช้พื้นที่ในหัวของเธอเยอะจังวันๆเธอแต่คิดเรื่องเขากลัวเขาไม่สบายใจกลัวเขารู้สึกไม่ดีโน่นนี่ก็นั่นแหละสิ่งที่อเล็กซานเดอร์ถามว่าเขายังได้ไปต่อหรือเปล่าไดแอนตอบว่าเธอไม่เคยเจอใครที่ทำให้เธอรู้สึกดีเท่าเขามาก่อนเธอตอบได้ทันทีว่าเธออยากไปต่อกับเขาพร้อมโน้มตัวเข้าไปจูบทำให้เขามั่นใจตัวเองมากขึ้นหลายวันต่อมาจากนั้นในวันหนึ่งนั้นเลขาก็วิ่งหน้าตั้งมาบอกว่ามีคนมารอไดแอนชั้นล่างแต่เธอที่ติดสายลูกความอยู่นั้นก็ไม่ว่างคุยโทรศัพท์ต่อไปเลขาเลยทำท่าทางกับความสูงเท่านี้และพูดชื่อว่าอเล็กซานเดอร์เท่านั้นแหละไดแอนก็ตกใจรีบลงมาชั้นล่างเพื่อมาต้อนรับเขาแต่เลขาก็ต้อนรับเขาอย่างดีหาโน่นหานี่มาเสิร์ฟไดแอนขอเวลาเคลียร์งานสักแป๊บให้อเล็กซานเดอร์นั่งรอก่อนแต่ด้วยความที่พนักพิงเก้าอี้มันสูงเกินไปหรืออเล็กซานเดอร์ตัวเล็กเกินไปก็ไม่รู้บรูโน่ที่เข้ามาก็มองไม่เห็นอะไรเลยตบเก้าอี้โวยวายแสดงความเห็นต่างเรื่องงานกับเธอทั้งที่อเล็กซานเดอร์นั่งหัวโด่อยู่ตรงนั้นบรูโน่ยังคงตบเก้าอี้โวยวายด่าทอไม่หยุดก่อนจะนั่งทับอเล็กซานเดอร์เต็มๆตกใจเพิ่งรู้ว่ามีแขกอเล็กซานเดอร์ยืนขึ้นเพื่อกล่าวทักทายบรูโน่ที่เจอเขาตัวเป็นๆก็ยังคงตกใจช็อกอยู่เรียกไดแอนไปคุยเป็นการส่วนตัวเลขาเรมรับหน้าที่ดูแลอเล็กซานเดอร์เองแต่ก็ดูแลเขาปานว่าเขานั้นเป็นเด็กน้อยส่วน partner อดีตคู่รักก็มาเถียงกันต่ออีกห้องทำให้อเล็กซานเดอร์ก็เห็นว่า พักหลังมานี้ไดแอนดูไม่ค่อยมีความสุขเธอที่เครียดมากไปก็พยายามตั้งสติกลับไปยิ้มแย้มกับเขาเหมือนเดิมกระทั่งในวันหนึ่งนั้นอเล็กซานเดอร์ก็ขับรถมาเที่ยวกับบรูโน่เพื่อขอให้บรูโน่พูดคุยกับไดแอนดีๆอย่าทำให้เธอไม่สบายใจเรื่องส่วนตัวและด้วยความที่เป็นผู้ชายทั้งคู่ก็เถียงกันไม่หยุดเปิดประตูรถมาเถียงกันกลางไฟแดงไม่สนใจว่ารถคันหลังจะบีบแตรไล่จะใส่กันตรงนั้นให้ได้แม้ว่าอเล็กซานเดอร์ตัวเท่าเอวของบรูโน่ได้แต่ก็ตั้งการ์ดพร้อมใส่มากขับรถปาดซ้ายปาดขวาหาเรื่องกันออกไปพอควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ก็บอกกับบรูโน่ว่าในวันเสาร์นี้เขากับไดแอนมีปาร์ตี้สำคัญเขาอยากให้บรูโน่ไปที่นั่นเพื่อแสดงให้ไดแอนเห็นว่าต่างคนต่าง move on เคารพในการเริ่มต้นใหม่ของกันและกันส่วนไดแอนก็มีหน้าที่มาเชิญแม่ไปงานปาร์ตี้สำคัญที่เธอจะประกาศมั่นหมายแต่ว่าเธอก็ไม่กล้าบอกแม่ว่าอเล็กซานเดอร์เป็นแฟนของเธอพูดอ้อมไปอ้อมมาบอกว่าเธอมีแฟนใหม่แล้วนะแม่แม่เลยถามว่าใครคือแฟนของลูกเธอเลยพูดเบาๆว่าแฟนของเธอคืออเล็กซานเดอร์เท่านั้นแหละแม่ก็อยากจะบ้าอย่าบอกนะว่าคนแคระคนนั้นคือแฟนของลูก oh my god แม่รับไม่ได้อย่างแรงสติสตังค์ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว crazy มากที่ลูกจะมั่นหมายกับคนแคระแม่ของเธอเหยียบสุดตีนฝ่าไฟแดงออกไปย้อนศรไปอีกหนักเลยทีนี้รับไม่ได้สุดๆกระทั่งปาร์ตี้วันสำคัญมาถึงไดแอนพบว่าแม่ของเธอไม่มาร่วมงานเธอรู้ว่าแม่รับไม่ได้เรื่องนี้แต่ก็ไม่กล้าบอกอเล็กซานเดอร์อเล็กซานเดอร์ได้เห็นว่าป้าแม่บ้านไม่เสิร์ฟของว่างเลยจะเข้าไปจัดแจงแต่พอจะไปหยิบผ้าเช็ดปากก็เห็นว่ามันอยู่อย่างสูงอยู่ข้างบนโน่นเขาเลยจะปีนเก้าอี้และหานู่นหานี่มาต่อเพื่อให้ความสูงนั้นมันพอดีแต่ว่าเขาก็ดันพลาดทำเก้าอี้ล้มตึงจนในตอนนั้นบรูโน่ก็มาที่นี่เลยจัดการแกล้งอเล็กซานเดอร์บอกว่าเขาจะเรียกไดแอนมาดูที่คนรักเตี้ยมอต้อของเธอนั้นกำลังทำอะไรแบบนี้อยู่อเล็กซานเดอร์ไม่อยากเสียหน้าเลยขอร้องเขาอย่าทำแบบนั้นหาอะไรมาเป็นข้อแลกเปลี่ยนให้บรูโน่เลยยอมช่วยเขาจนสุดท้ายก็จบด้วยการท้าดวลปิงปองไดแอนที่เดินเข้ามาพอดีก็ได้เห็นว่าทั้งสองดูเข้ากันดีแปลกๆจนเธอก็งงไปเลยที่พวกเขาสนิทสนมกันขึ้นมาตัดมาที่แม่ของไดแอนหลังจากที่ปฏิเสธไม่ไปร่วมปาร์ตี้ของลูกแม่ก็แอบรู้สึกผิดปรึกษาสามีว่าแกน่ะรับไม่ได้ที่ลูกสาวจะไปแต่งงานกับคนเตี้ยมอตอเป็นห่วงลูกของเธอกลัวคนอื่นมองลูกไม่ดีได้ยินเช่นนั้นสามีก็ไม่เข้าใจที่ภรรยาน่ะคิดได้อย่างไรกลัวคนอื่นมองลูกไม่ดีแล้วสายตาของลูกเธอล่ะไม่สงสารลูกบ้างหรอแต่ภรรยาก็เถียงแถดๆว่ามันน่ะไม่เหมือนกันเพราะอเล็กซานเดอร์เขาน่ะตัวกระเปียกเล็กเป็นคนแคระเขาไม่ปกติเขาน่ะเป็นพิการได้ยินเช่นนั้นสามีก็ตึงกว่าเดิมพิการอย่างนั้นหรอพิการแล้วเป็นยังไงตัวเธอเองก็แต่งงานกับคนหูหนวกไม่ใช่หรอเขาก็พิการเหมือนกันก่อนจะเดินงอนตุ๊บป่องออกไปหลายวันต่อมาจากนั้นไดแอนก็ได้ยินเสียงดังก๊อกแก๊กข้างห้องที่ดังมาจากห้องบรูโน่ที่เขากำลังซ้อมตีปิงปองสงสัยจะไปซ้อมดวลกับอเล็กซานเดอร์แน่ๆกระทั่งหลังเลิกงานวันนั้นเธอก็มาเดินชิวๆกับอเล็กซานเดอร์เขาใส่เสื้อที่เธอน่ะซื้อให้ระหว่างที่เขาไปซื้อไอติมอยู่นั้นคู่แม่ลูกก็เดินมาทักเพื่อถามทางแต่เดี๋ยวนะเสื้อที่ไอ้หนูใส่เหมือนของอเล็กซานเดอร์เป๊ะๆอเล็กซานเดอร์ที่เดินกลับมาพอดีเขาก็มายืนเคียงข้างไดแอนกับภาพตรงหน้าที่เป็นคู่แม่ลูกแต่สำหรับเขาเป็นคู่รักไงทำให้เหตุการณ์นี้ไดแอนก็รู้สึกแย่ที่ซื้อเสื้อเด็กให้เขา เขาพยายามบอกว่าไม่เป็นไรเขาไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นแต่ไดแอนกลับรู้สึกไม่ดีไปแล้วร้องห่มร้องไห้มองว่ามันเป็นปัญหาฟังเช่นนั้นอเล็กซานเดอร์ก็เปิดใจคุยปัญหาไม่ใช่เรื่องเสื้อใช่ไหมเธอน่ะสูงเกินไปส่วนเขาก็เตี้ยเกินไปอันนี้สิปัญหาของเรามันเลยทำให้เธอรู้สึกแย่จนร้องไห้ซึ่งไดแอนก็ยอมรับบอกว่ามันเจ็บปวดสำหรับเธอแต่เธอไม่เคยเจอใครที่จริงใจเท่าเขามาก่อนเธอรู้สึกดีกับเขาและเธอก็รักเขาเขาทำให้โลกนี้มันดูยิ่งใหญ่เธออยากอยู่กับเขานะแต่พอมีคำว่าแต่มาเท่านั้นแหละอเล็กซานเดอร์ก็รู้เลยที่เธอไม่สามารถอยู่กับเขาได้ใช่ไหมเขาเลยพูดออกไปว่าจำได้ไหมตอนนั้นเขาถามเธอแล้วว่าเขาได้ไปต่อหรือเปล่าสำหรับเขาสูงแค่4 ฟุตเขาไม่ได้เคยปิดบังเรื่องนี้เลยหากเธอกำลังปิดบังใจตัวเองอยู่แล้วก็ตอนนี้กลับบ้านไปเถอะได้ยินเช่นนั้นไดแอนที่ไม่สามารถปิดบังความรู้สึกตัวเองได้บวกกับความรู้สึกสับสนเธอก็ลุกไปจากเขาทันทีอเล็กซานเดอร์ที่เห็นว่าเธอเลือกที่จะจากไปตัวเขาก็เจ็บไปทั้งหัวใจไดแอนเองก็ไม่ต่างกันแม้ว่าเธอจะเลือกจากไปแต่เธอก็เสียใจไม่น้อยแต่การทำเช่นนี้มันคงดีต่อเราทั้งคู่อเล็กซานเดอร์จากที่ไม่สนิทกับหมาในวันที่เศร้าเสียใจนั้นก็มีมันนั่นแหละที่อยู่เคียงข้างซึ่งตั้งแต่เลิกลากันนั้นไดแอนก็จมอยู่ในความเศร้าและเหม่อลอยในตอนแรกเธอคิดว่าเธอน่ะเลือกถูกแล้วที่แยกย้ายกับอเล็กซานเดอร์เพราะว่าเธอไม่อยากเจ็บปวดไปมากกว่านี้แต่พอเลือกแบบนี้มันกลับเจ็บปวดกว่าเดิมก็ไม่รู้อเล็กซานเดอร์ก็ไม่ต่างกันระบายความเศร้าด้วยการทำงานบ้านจนลูกชายก็รู้เลยว่าพ่อเสียใจเขาตรงเข้ามาปลอบใจพ่อถามกับเขาว่าเขาอายหรือเปล่าที่มีพ่อสูงแค่นี้ลูกชายตอบว่าตอนเด็กๆเขาเคยรู้สึกนะที่มีพ่อสูงเท่าเขาเองแต่แล้วยังไงในเมื่อพ่อก็ทำหน้าที่เหมือนพ่อคนอื่นได้เป็นอย่างดีเขาได้เห็นหลายมุมผ่านสายตาของเขาพ่อเป็นทั้งพ่อพ่อเป็นสถาปนิกที่ยิ่งใหญ่และพ่อเป็นได้ทั้งพ่อและเป็นทั้งเพื่อนเรื่องอะไรล่ะที่เขาต้องอายพ่อของเขาเก่งขนาดนี้ก่อนจะเข้าไปสวมกอดพ่อเพื่อปลอบใจซึ่งกันและกันจนเวลาผ่านไปเป็นสัปดาห์ความรู้สึกของไดแอนมันก็ไม่ดีขึ้นเลยยิ่งไม่มีอเล็กซานเดอร์เธอกลับรู้สึกเศร้ากว่าเดิมในวันหนึ่งนั้นเธอตัดสินใจไปขอเรียกเพื่อขอคืนดีกับเขาแต่ลูกชายก็เปิดออกมาบอกว่าพ่อของเขาไม่อยู่พ่อไปทำงานต่างเมืองด้วยความรักพ่อของเบนจี้นั้นก็ไม่อยากให้พ่อเสียใจอีกขอให้ไดแอนปล่อยพ่อเขาไว้แบบนี้หากไม่รักพ่อก็จริงช่วยอย่ามายุ่งกับพ่อของเขาอีกได้ยินเช่นนั้นไดแอนก็ร้องไห้โฮออกมาจากการกระทำของตัวเองเธอไม่สามารถทำอะไรได้เลยนอกจากร้องไห้แม้เป็นเวลางานก็ตามกระทั่งวันเดียวกันนั้นแม่ของเธอก็เดินทางมาที่นี่เพื่อปลอบใจลูกเห็นลูกเสียใจหนักขนาดนี้ผู้เป็นแม่ก็เป็นห่วงเลขาจอมจุนเลยต่อว่าแม่ของไดแอนที่มาช้าป่านนี้เนี่ยนะเพิ่งจะโผล่มาป่านนี้นางเอกทิ้งพระเอกไปเรียบร้อยมาสายไปเป้ายายแม่ของไดแอนเลยบอกว่ามันไม่มีอะไรสายไปหรอกให้ลูกไปหาอเล็กซานเดอร์ซะไปแสดงให้เขารู้ว่าลูกรู้สึกอย่างไรอย่ากลัวที่จะพูดมันออกไป เท่านั้นแหละไดแอนก็ปิ๊งไอเดียไปขึ้นเครื่องบินเล็กที่เคยขึ้นกับอเล็กซานเดอร์เดินทางไปยังเขตก่อสร้างที่ต่างเมืองเธอพยายามตั้งสติท่องนะโมตัสสะ20 จบเพื่อให้สัญญาณกับนักบินว่าเธอจะกระโดดลงไปแต่ก็ยังไม่กล้าท่องนะโมตัสสะอีก3จบก่อนจะกระโดดลงไปด้วยความกลัวแบบนั้นแหละพอได้จังหวะเธอก็กางร่มออกมาซึ่งจังหวะที่ล่อนลงนั้นอเล็กซานเดอร์กับคณะทำงานก็เดินออกมาดูไซต์งานก่อสร้างพอดีเธอเห็นเขาจากไกลๆเลยส่งเสียงเรียกเขาแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ยินเธอเลยแหกปากสุดพลังแต่ว่าตอนนั้นลมมันก็พัดล่มไปปลิวหายไปจากสายตาอเล็กซานเดอร์ที่หันมาก็ไม่เห็นอะไรแล้วเขาเดินขึ้นไปชั้นบนตรงบริเวณไซต์งานก่อสร้างแต่เดี๋ยวนะนั่นไดแอนนี่ที่กำลังพะรุงพะรังหาทางออกจากร่มคณะทำงานที่เห็นสายตาของทั้งคู่ก็เลยหลีกทางให้ไดแอนเดินตรงเข้ามาบอกว่าเธอไม่กลัวอะไรทั้งนั้นเธอพร้อมจะก้าวกระโดดและสิ่งที่เธอต้องการจะบอกก็คือเธอไม่กลัวที่จะรักเขาเธอไม่สนสายตาใครทั้งนั้นเธอรู้ว่ามันไม่ง่ายที่สายตาพวกนั้นมองเข้ามาแต่เธอพบแล้วว่าชีวิตตอนที่ไม่มีเขามันยากยิ่งกว่าก่อนจะคุกเข่าลงไปเพื่อบอกว่านับต่อจากนี้ไปต่อให้เขาต้องปวดคอที่เงยมองหน้าเธอเธอก็จะยอมปวดหลังเพื่อก้มตัวมาหาเขาเราทั้งสองคนจะทุกข์และสุขไปด้วยกันพอพูดจบเขาก็โน้มตัวเข้าไปจูบเพื่อยืนยันในความสัมพันธ์ที่แม้จะแตกต่างแต่มันจะเป็นความแตกต่างที่ลงตัวสุขและทุกข์ไปพร้อมกันนับต่อจากนี้ไปก่อนที่ภาพยนตร์เรื่องนี้จะได้จบลงเป็นอย่างไรกันบ้างคะกับหนังที่เราได้นำมาสปอยในวันนี้ทุกคนคิดว่าสายตาของคนอื่นมันมีผลต่อความสัมพันธ์หรือเปล่าเม้นมาบอกกันบ้างนะคะซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ทำสกอร์จาก IMDb ไป 6.3 ดาวและหากว่าชอบก็อย่าลืมกดกรกตกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเจอกันใหม่เรื่องต่อไป